สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็พามาเที่ยวชมดูบรรยากาศคลองแม่น้ำจันทบุรีนะคะ ด้านหน้าตรงนู้นก็จะเป็นภูเขาสบาบนะคะ วันนี้รู้สึกว่าน้ำลงเป็นเม็ดแล้วนะคะเนี่ย เก็บบรรยากาศคลองแม่น้ำจันทบุรีค่ะ มาชมบรรยากาศด้วยกันนะคะ เอาคลิปยาวสัก 3-4 นาทีนะคะ สายน้ำตรงนี้เลี้ยวขวาเข้ามานี่เข้าตัวเมืองนะคะ เนี่ยค่ะ เข้าตัวเมือง ส่วนตรงทางนู้นก็ออกไปทะเลนะคะ แล้วก็จะเป็นวิวภูเขาสบาบ แล้วก็จะมีป่าเสม็ดด้วย ข้างถนนตรงนู้นจะเป็นป่าเสม็ดนะคะ เนี่ย ส่วนบริเวณนี้ก็เป็นป่าเห็ดเสม็ดเหมือนกัน พาเพื่อนๆมารับชมดูบรรยากาศตอนค่ำๆนะคะ รับชมบรรยากาศความสวยงามด้วยกันนะคะ เย็นสบายสดชื่นค่ะไม่ร้อน ส่วนตรงนู้นก็จะเป็นป่าทุเรียนนะคะ บรรยากาศสายน้ำเย็นสบายที่ออกกำลังกาย ส่วนบริเวณนู้นก็ จะเป็นเขื่อนเปิดน้ำระบายออกมานะคะ ประตูเปิดระบายน้ำ นู้นก็จะมีตะวันกำลังจะรับฟ้าแล้วนะคะ ตะวันกำลังจะรับฟ้าแล้วมีงัวด้วย เขาเลี้ยงงัว เด็กๆวิ่งออกกำลังกายกัน เลี้ยงงัว แต่ก่อนตรงนี้เขาก็จะเป็น สับปะรดนะคะ สวนสับปะรด แต่ตอนนี้เขาไอ้ต้นยางเขาเริ่มโตแล้ว เขาก็เลยไม่มีต้นสับปะรดละ เก็บบรรยากาศความสวยงามนะคะ เด็กๆวิ่งออกกำลังกายกัน ปู่ย่าตายายพากันออกมาเที่ยว ออกกำลังกาย เก็บบรรยากาศความสวยงามเย็นสบายตอนเย็นๆนะคะ 6:20 แล้วค่ะ
มาตรงนี้แล้วพี่ก็จะไปแล้ว มาทางนี้แล้วมาทางนี้
เก็บบรรยากาศความสวยงามนะคะ อยู่กับต้นทุเรียนด้านหน้า อยู่กับสายน้ำ ทางนู้นก็จะเป็นถนนวิ่งเหมือนกันนะคะ ข้างคลองค่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ